Cookierun คิงดอม ภาคเปลวไฟแห่งภาคี
คุกกี้รส choux cream ไปช้อปปิ้งกันเถอะ คราวนี้เธอจะไปร้านหนังสืออีกไหม
เพราะมีหนังสือเต็มไปหมด ดังนั้นการหาหนังสือที่เหมาะกับฉัน ก็เหมือนกับการตามล่าหาสมบัติ เลยเป็นเรื่องสนุกนะ
แต่ฉันน่ะกลับชอบภาคปฏิบัติมากกว่าการอ่านหนังสือนะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าฉันจะไปซื้อขนมที่นั่น รีบไปกันเถอะ
ยินดีต้อนรับจ้า หาเล่มไหนมีหมดเลยจ้า เร่เข้ามา เอาเร่เข้ามาจ้า อ้าวเจ้าหนู เพื่อนๆไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกที่นี่ค่ะ พอดีหนูอยากเดินดูต่ออีก อะ ว้า
โอ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย พูดหนังสือหนีไปแล้วว่ะกลับมานะ
ในซอยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะช่วยเองนะคะ
โอ้ยปกติแล้วฉันน่ะไม่ขอความช่วยเหลือจากนักเวทฝึกหัดหรอกนะ แต่สถานการณ์แบบนี้คงไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะ ขอบใจมากนะนักเรียน ฉันฝากด้วยล่ะ
นั่น เหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยแฮะ
ไม่นะ เจ้าพวกหนังสือ อย่าเพิ่งหนีไป
นั่นไงหนีไปหลายเล่มแล้วอ่ะ ใครก็ได้ไปจับมาที
ฮะจับได้แล้วโอ๊ย
นี่ต้องระวังหน่อยสิ ไม่งั้นจะเกิดรอยขีดข่วนบนร่างกายได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ดูท่าทางต้องการขอความช่วยเหลือนะ ให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ อยากจะรวบรวมหนังสือพวกนั้นให้ได้ในคราวเดียวใช่ไหมล่ะ
อ๋อค่ะ ใช่แล้ว จู่ๆพวกหนังสือก็มีชีวิตขึ้นมา ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
อ่าฮะ หนังสือพวกนั้นไม่เคยเคลื่อนไหวมาก่อน ก็เลยขยับกันจนสนุกไปเลยงั้นสิ ดีล่ะ เรื่องนี้ฉันถนัดอยู่แล้ว เอาล่ะเจ้าหนังสือเวทมนต์ทั้งหลาย ได้เวลากลับเข้าไปยังชั้นวางแล้ว เอาล่ะนะ
โอ้โห วงแหวนเวทสวยจังเลย
<laughs> ขอบใจจ้า พวกหนังสือมารวมตัวกันแล้ว รีบเก็บเถอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ไม่มีเล่มไหนหายไปใช่ไหมเนี่ย ไหนลองนับสิหนึ่งสอง
ว่าแต่พอจะรู้ไหมว่าโรงเรียนเวทมนต์ไปทางไหนนะ เหมือนจะเห็นอยู่ไกลๆ แต่ไปไม่ถึงสักทีแฮะ
อ๋อ คือว่าต้องไปที่เสาไฟต้นที่4ริมถนนเส้นหลักนะ ให้ฉันนำทางให้ไหมคะ
<laughs> จะรับความช่วยเหลือไว้เป็นน้ำใจนะ พอดีฉันชอบการผจญภัย ไว้เจอกันคราวหน้าจะเลี้ยงลาเต้นะจ๊ะ บ๊ายบาย